ไม่ฟันมันเนาะ เอ้า เฮียโดนหักคอหมดเลย ไอ้ขี้มันเก่งกันไปแล้ว โอเคก็สวัสดีครับนะอยู่กับเกตโฮวันนี้ก็จะมารีวิวมอดใหม่ครับนะฮะก็เป็นมอด Little Nightmare นะฮะก็เป็นมอดใหม่นะไม่ใช่มอดใหม่หรอกมอดเก่าแล้วนะฮะก็ มีคนเอาฝรั่งเอามารีวิวนะฮะผมก็ไปโหลดมาจากคลิปฝรั่งนั่นแหละนะฮะนี่มันคลิปที่สองที่ผมเออจะมารีวิวมอดเนี่ยเนาะเออ กลับมาแล้ว จะกลับมาขนาดนี้ก็ <laughs> นั่งคิดตั้งนานนะฮะก็มาเริ่มรีวิวเลยฮะนะโอเคก็มาดูที่ม็อบของมอดนี้นะฮะก็ ก็อยู่ในหลังนี้นะก็ม็อบมอดนี้มีกี่ตัวครับผม อ่าก็มีสิบสองตัวนะฮะก็มาดูที่ตัวแรกนะฮะก็จะเป็นตัวจากภาคแรกของ Little Nightmare เลยนะฮะก็จะเป็นในตัวแขนยาวจำชื่อไม่ได้เข้าใจ เท่าไหร่นะ อ่าก็จะเป็นตัวแขนยาวนะฮะก็ โมเดลนี่ใช้ได้นะฮะดูดูดู โอ้ยเสียงนี่แบบ เหมือนในเกมเป๊ะเลยนะก็อืม เฮ้ยสวย มึงดูนี่ใช้ได้เลยนะโอ้โหดูดูดู อืม โอ้ โมเดลนี่ก็เหมือนในเกมนะแขนยาวๆนะก็ นี่นะมอดดี <laughs> เครื่องกูจะพังเพราะมึงนี่แหละเพื่อนเอ้ย มามาดูท่าตายกันฮะอืมตายแขนหลุดอ่าเหมือนกับตอนที่วิกตัดอันฟิตประตูแล้วมันตัดแขนตรงนี้น่าจำได้อยู่นะฮะก็เนี่ยใครที่เคย ดูหรือเล่นเกมก็จะรู้นะฮะก็เนี่ยฮะตายแขนขาดแล้วก็ตายอ่ะ เลือดหมดตัวแล้วมั้งเนี่ย โอเครอรอมันหาย ถ้ามันตายศพมันก็อยู่นิ่งแป๊บนึงฮะศพมันก็หายไปนะฮะก็ปล่อยทิ้งไว้อืมมาดูตัวที่สองกันนะฮะน่าจะเป็นผมน่าจะเป็นตัวอะไรฮะ อ่าน่าจะเป็นไอตัวเด็กเด็กที่เป็นโดนซีกินนะเออใช่ใช่โดนซีกินเออมันมันทำอะไรได้ โอ้ยโอ้ยโทษครับ กำลังเสียงหนูได้ไงวะนะใช่มัน อยากรู้มันจับยังไง คืออะไรวะ ทำอะไรไม่ได้ โอเค โมเดลฮะโมเดล โอเคใช้ได้นะฮะท่าเดินท่าอะไรเหมือนเป๊ะนะฮะโอ้ น่าจะเหมือนขนาดนี้นี่ฮะก็ คนทำมอดนี่แม่งเน้นคุณภาพเลยนะฮะก็อืมใช้ได้ โอเคตายไปซะได้ประโยชน์อืมโอ้เสียงเสียงตัวตายก็เหมือนนะ ตายไปแล้วโอเคก็มาดูตัวที่สามกันเลยนะฮะก็ ตัวที่สามตัวแล้วฮะ อ้าวเหี้ยคนละตัวอะไรวะเนี่ย มันอยู่ในแมปได้เหรอวะมายังไงในเพื่อนได้ โอ้เป็นโอ้โอ้ยตกใจหมดที่นึกว่านึกว่ามันไม่ตายนึกว่ามันเป็นโมเทล โอเคมา มาดูตัวที่สามนะฮะเมื่อกี้เอ่อไม่เกี่ยวไอ้ตัวเมื่อกี้ไม่เกี่ยวนะฮะก็ เขาน่าใส่เพิ่มเข้ามานะ อ่า นี่น่าจะเป็นตัวเล็กที่มันโดนสาปนะเป็นตัวที่โดนสาปกลายเป็นตัวอย่างนี้นะ มันจะช่วยมันมันจะมาช่วยตัวไอ้ตัวเมื่อกี้นะตัวหลัก ไม่ตัวหลักก็ตัวรองก็ได้เพราะยังไงมันก็โดนซิกฆ่านะ โอ้ถ้าเดินคนน่ารักเลยจิ้มลิ้มมากเพื่อนเอ้ย อ่าดูเสียงคนเสียง โอ้ยที่นี่ พูดเสียงดิออกมาพูดมา โอ้ยที่นี่ฆ่าทิ้งอ่ามีเสียงตายด้วยอ่าทุกตัวตอนมันตามจะนอนค้างแป๊บนึงนะแล้วก็หายศพก็หายนะ ดูดิ มาดูตัวที่สี่กันฮะก็ตัวที่สี่จะเป็น
ซีกนะจำชื่อได้ซีกเอ้ย เออซีกเนี่ย เสียงไม่ดูคลิปโอ้ดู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 โอ้ตกตกตก เฮ้ยมันเอาเนื้อให้น้องได้ใช่ไหมวะไปไหนน้องไปไหนแล้วเออโอเค เอาเนื้อให้ได้ใช่ไหม โอเคโอเคทำไมเนี่ย โอ้ยฝนสุก
เดี๋ยวเอาให้น้องได้ใช่ไหม เอาให้ไม่ได้วะทุกคนนะ ถ้าเอาให้ไม่ได้มันก็ไร้ประโยชน์แล้วซีเลย เปรตอย่างนี้นี่ ข้าทำกับน้องที่รักของข้างั้นเหรออะไรวะ อ่า ถ้าลอยถ้าเดินอะไรใช้ได้เลยนะ ซี โอ้มีการไอด้วยฮะมีเสียงไอด้วยโอเคไร้ประโยชน์ละ อ่าที่มีเสียงก็ตายนะก็เหมือนในเกมนะ โอเคมาดูตัวที่ห้ากันฮะ โอ้ยเปรต เด็กเป็ดภาคสองนี่มาเอ้ย โอ้ เสียงมันตีกันระหว่างนี้โอ้ ตีแตกหัวแตก มีเสียงนะ <laughs> โอ้ท่าตายหัวแตกเหมือนในเกมเลยนะ ในเกมตอนตายหัวแตกไม่ก็หัวหลุดนะ ไป ตัวอะไรวะ เอ้ยน่าจะบั๊กนะทุกคนนะโอเคศูนย์หกนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะนับศูนย์หกอ่า เอาเป็นผู้หญิง ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง กูตีมึงหนากูตีหนา เดี๋ยวเจ็ดนะให้เจ็ดมั้งโอเคตัวที่เจ็ด เดอะเลดี้เดอะเลดี้เย่อย่างเออเดอะเลดี้นะฮะพูดไม่ใช่ขออภัยนะลิ้นพัน อ่าดูทุกคนโอ้ยสูงเลยเยี่ยงเปลี่ยนเรื่องไงวะอ่านี่ก็เป็นตัวร้ายจากภาคแรกนะหรือซีก็เองที่ตอนโตนะหรือเปล่านะเห็นเขาพูดว่าเป็นตอนโตนะเสียงพูดไหมฮะ อ่ามีเสียงมีเสียงอยู่มีเสียงอยู่นะ ลงลงท่าตายดิ ไม่ตาย อุ้ย เป็นไผ่เนี่ย โอเคปล่อยทิ้งไว้ มันมีวิธีฆ่าแต่น่าจะมีวิธีฆ่าจำได้อยู่โอเคมาดูตัวที่ โอ้เออเจ็ดแปดเออตัวที่แปดนะที่แปดนี่ไม่แน่ใจเป็นตัวใครนะ อ๋อไอ้อ้วนอ๋อไอ้เชฟใช่ไหม จำได้มันมีจำได้มีท่าเปิดหน้าใช่ไหมอ่า แบบนี้ เปิดดิเปิดดิ ไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวมึง มันจะมีตอนเปิดหน้าอยู่ เอออย่าเพิ่งไอดิ เป็นเชฟไอใส่อาหารได้ไงโอเคมึงถ้ามึงไม่เปิดหน้ากูจะฆ่ามึงทิ้งนะอืม โอ้ไอ้เหี้ยนี่ตายไม่หายเลยเอ้าทำไมพวกนี้มันไม่หายวะโอเคอ๋อต้องตีศพซ้ำ ตีดิ เออตีตีศพซ้ำ เฮ้ยจะฆ่ามึงมากเลยเลดี้ เลดี้ลี่เคียไม่ใช่เลดี้นะ มาดูตัวที่เก้ากันนะโอเคโมโนนั่นเองฮะโมโน จะได้ไม่ไม่ลังโตนะจะได้ตบกันได้มันไส้ซี อ่า วิ่ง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 อ่านี่อ่าเดี๋ยวไล่ตาม วิ่ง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  โมโนโมโนไปล่างล่างตัวแล้วโมโน กูว่าน่าตายว่ะโมโนเพื่อนลาก่อนอ่า อ่าเดี๋ยวก็เสกสาบนะสาบให้เป็นตัวเฮียนี่อ่าฮะ วิธีฆ่าเดอะลี่น่าเดอะลี่ขอไปชื่อมันถูกนะเรียนมันพันเล่นไก่โอ้โห น่าต้องใช้กระจกนะจากในเรื่องที่ผมดูนะอ่า มานี่มา อ่าจะหนีจะหนี จะหนีอ่ะ มันใช่ไงวะ แต่ที่ผมเดานะ อ่า
คงน่าจะรู้วิธีฆ่าแล้วนะก็เมื่อกี้ผมต้องย้ายแมปนะเพราะเออ <laughs> มันเยอะเกินไปแล้วมันแหลกไงนะ ไอ้ผู้หญิงนั่นก็ไปตายทีเดลี่ดิดดี้ทำดิดเป็นไรวะเนี่ย
มาดูส่วนของอาวุธใน แอดออน นี้กันนะก็นี่คืออาวุธ
ในเกมนะเป็นของในเกมนะ
มันจะมีหม้อขวานขวานโมโนนี่มันสามารถทำให้โมโนถือได้นะก็ถังนี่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 เต็มเลยนะ โซฟานี่จะเป็นที่รองสลูดนะตอนลงมาน่าจะเด้ง แต่ที่ผมเดานะคุณต้องไปลองเองนะผมแค่มารีวิวมอดเฉยๆแหลกแหลกแหลก โอเคเดี๋ยวหาโมโนก่อนนะรู้สึกว่าโมโนถือขวานได้นะก็ โอเคจะวางขวานด้วยนะ เฮ้ยวางดิ ทีนี้โมโนถือขวานได้นะก็ อ่า ถ้าโมโนถือขวานโมโนน่าจะสู้ทุกอย่างเลยนะฮะก็ไปดูนะ อ่าน่าจะบวกเลยบวกแทบทุกอย่างเลยนะ นี่ว่านี่ว่าโอเคลองให้มันสู้กับอันนี้ดิ โอ้ โอเค ลองไม่สู้นะ อ่า จับมันจับแล้วท่าอย่างนี้อ่าเห็นไหมโอเคมันจะเข้ามาขังไว้เอามาขังนะรู้สึกใช่ไหมใช่ไหมขังดิขังดิมโนมันหยิบขวานเลยมโนมันหยิบขวานเลยมโนเอ้าเฮียโดนหักคอหมดเลยไอ้ขี้มันเก่งกันไปแล้วมโนบวกนะลูก <laughs> มโนไม่เดี๋ยวพ่อฆ่าก็ได้อ่าเห็นไหมโอเคของพวกนี้ก็มาทำให้มาให้เออพวก monster เอามาใส่หรือ monster ถือได้นะฮะก็ดีนะนี่คือหม้อซุปซุปนี้จะเป็นของพ่อครัวนะก็โคตรใหญ่กระจกก็วางไปแล้วนะมันสามารถสู้กับเดอะลิลี่เดอะลิลี่เดลิลี่อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นไรไปนี่ก็เป็นพรมพรมสำหรับโดดใช่ไหมเอ้ามันมันเป็นพรมไว้โดดจำได้อยู่ตอนเป็นนุ่นเปล่าน่าจะเป็นนุ่นไหมน่าใช่ฮะผมอ่านภาษาอังกฤษออกก็ต้องขออภัยนะฮะก็โอเคของในมอดนี้ก็มีแค่นี้นะฮะไม่รวมไอ้เหี้ยนั้นนะ <laughs> ไอตัวไอตัวที่ผู้สร้างเอามาใส่นะโอเคก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวแอดออนนะฮะแอดออน Little Nightmare นะฮะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะถ้าอยากให้มีคลิปต่อไปก็คอมเมนต์บอกเลยนะก็ขอตัวลาไปก่อนนะก็สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับโมโน